ทุนครูรักถิ่น เรียนฟรี การันตีบรรจุข้าราชการครูพื้นที่บ้านเกิด รายละเอียดเป็นอย่างไรจะย่อแล้วย่อยอีกให้ฟังค่ะ โครงการทุนครูรักถิ่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ รับสมัครนักเรียนชั้น ม หก ที่มีความสนใจต่อวิชาชีพครู และอยากเป็นในพื้นที่ท้องถิ่นของตัวเอง เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี โดยจะได้รับการสนับสนุนค่าธรรมเนียมการศึกษา ค่าที่พัก ค่าครองชีพ ค่าหนังสือและอุปกรณ์การเรียนที่จำเป็น ฝึกประสบการณ์จริงในโรงเรียนปลายทาง เมื่อสำเร็จการศึกษาตามเงื่อนไขของโครงการ สามารถบรรจุเป็นข้าราชการครูในพื้นที่บ้านเกิดด้วยนะคะ โดยสถาบันผลิตและพัฒนาครูในโครงการครูรักถิ่นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีทั้งหมด สิบ สถาบัน ได้แก่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สาขาวิชาการประถมศึกษาและปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี สาขาวิชาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สาขาวิชาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม สาขาวิชาการศึกษา วิชาเอกการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต สาขาวิชาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี สาขาวิชาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ สาขาวิชาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา สาขาวิชาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย สาขาวิชาการประถมศึกษา และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี สาขาวิชาการประถมศึกษา ซึ่งผู้สมัครขอรับทุนจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะ เป็นผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก หรือเทียบเท่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีสัญชาติไทย มีผลการเรียนเฉลี่ยสะสม ห้า ภาคการศึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าไม่ต่ำกว่า สองจุดเจ็ดศูนย์ ค่ะ เป็นผู้มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพครู และมีความประสงค์จะเป็นครูในพื้นที่ท้องถิ่นของตนเอง มีประสบการณ์ในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อส่วนรวมนะคะ สำหรับน้องๆที่สนใจสมัครเรียนในโครงการทุนครูรักถิ่นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของ สิบ สถาบันการศึกษาข้างต้น และเว็บไซต์ของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ดับเบิลยู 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 ดอท อี อี เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ